สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะเรามีตรวจโควิดแต่เช้าเลย นี่ตื่นเช้าเลยทั้งคู่ เดี๋ยวจะลงไปตรวจโควิด สิบเก้า ครั้งที่สองกันจ้ะ ไป ข้าวเช้ามาแล้ว
เราพอ
น้ำตาไหลเลยสงสารจังเลยคุณสา เจ็บไหมครับ
แรงเกิน
<laughs> พาขึ้นห้องเสร็จ อุ้ยมากันแล้ว ทยอยลงมากันแล้วเราลงมาคนแรก
ตอนแรกแหย่เข้าไปอันหนึ่ง
มื้อเช้าวันนี้
ของฉันอะแหย่เข้าไปทีหนึ่งแล้วจริงๆปั่นได้เลยนะแล้วเหมือน
มันไม่เข้า
เขาแทงเข้าไปแบบให้มันกึดอีกกึดหนึ่งอะแล้วมันดัง
อันนั้นแหละจะเจ็บใช่ไหม
เออแล้วมันกึดแล้วแบบโอ้โหปี๊ดขึ้นหัวแล้ว เหมือนเลือดอะได้กลิ่นเลือด
ไอเป็ดบอกเหมือนกันว่าอันอันของเธอ
เออ เหมือนแบบ ได้กลิ่นคาวเลือดอยู่ข้างใน
แต่ของฉันน่ะตรวจไม่เจ็บไอโซก็ไม่เจ็บเพราะว่าอันเดียวกันคนผู้หญิงอะ ของนัดนางน้ำตาแตกเลยอะเธอ นี่นะคะ อาหารเช้าค่ะ ขนมปังปิ้งนะคะ นี่เครื่องปิ้งพร้อม เหมือนประหนึ่งอยู่บ้านจะมีทุกสิ่งอย่าง อาหารเช้าไข่ดาวมันไม่สุกอ่ะทุกคนกินไม่เป็นอ่ะ เขากินยังไงเนี่ยไข่ดาวแบบนี้เธอดูดิมันยังแดงใจว้าอยู่เลยอ่ะ
บางคนเขาก็กินแบบนี้ฝรั่ง
หรอ no สลัดนะคะ เหมือนเดิมกาแฟ นางฮอตมากค่ะ นี่นะคะ นางฮอตมากนะคะ ฟิลิปปินส์ ไม่เป็นไรพี่เก็บภาพให้มันฟิลิปปินส์ขอถ่าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ๊ะเป็นเป็นขวัญใจของทุกทีมนะคะ อ่า โอเค อ่าถ่ายพี่หน่อยถ่ายวิดีโอพี่หน่อย
อยากได้เหมือนกัน
I I will have baby next month. Yeah.
Maybe baby.
No, maybe. Uh, okay. With doctor. Yeah. And doctor say first of next month I go to that. And this game suddenly help. No need to play.
ดูนี่นะคะรุ่นเดียวกัน
For my baby. I I will make to win.
โอ้ Very sexy ฮะ
สำหรับคนนี้นะคะก็เป็นเพื่อนของพวกเราค่ะ เล่นซีเกมมาด้วยกันหลายสมัยนะคะ ปัจจุบันนี้เขาเป็นผู้จัดการทีมไปแล้วจ้า วิลากับพี่เสือก็ยังเป็นนักกีฬาอยู่นะคะ โดนแซวไปหนึ่งดอก ว่า คนอื่นเขาไปเป็นผู้จัดการทีมกันหมดแล้วนะคะสองคนนี้ยังเป็นนักกีฬาอยู่เลย ก็ความสัมพันธ์ของพวกเราก็ยัง แน่นแฟ้นกันดีค่ะ ทุกครั้งที่เราไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ก็จะมีตินานะคะ คนนี้คอยดูแลแล้วก็ เวลาที่ตินามาที่เมืองไทยนะคะ เราก็จะเป็นคนดูแลค่ะ มิตรภาพของ กีฬาสวยงามเสมอเนาะทุกคนเนาะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นที่จะชนะเพื่อจะเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้นะครับ เราก็พลาดมาเมื่อวานนี้นะครับพลาดมานี้ก็อย่างที่บอกคือเราไม่สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะหน่องพุ่มจิตก็เจ็บเมื่อวานเราเราก็เลยต้องพักก็ทำให้เกมรูปเกมไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเมื่อวานแต่วันนี้นะครับกลับมาได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถ ช่วยทีมได้นะครับแล้วก็เป็นกำฝังฝันและกำลังใจให้ทีมนะครับก็เลยทำให้ชนะแล้วก็ประกอบกับเราทำความเข้าใจ ของทีมนะครับที่เราเจอวันนี้ด้วย นะครับก็คิดว่าเราผ่านมา สี่ทีมแล้วนะครับ ก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ารอบรองเราเจอกันเองนะครับทีมไทยเจอกันเองก็เป็นสิ่งที่ดีว่าแน่นอนทีมไทยเข้าชิงแน่นอนหนึ่งทีมไม่รู้ว่าใครนะครับแต่เราก็จะเล่นเต็มที่นะเล่นเต็มที่เพราะว่า ก็อยากจะเข้าชิงเหมือนกันนะครับแต่ ความยากง่ายก็อยู่ที่วันที่แข่งด้วยและก็อีกอย่างหนึ่งคือความยากก็คือเขามีนุสลาที่ เป็นคนที่ ปั้นเกมนะให้ทีมได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประมาทไม่ได้นะหรือทำยังไงให้ ให้เขาเนี่ย ไม่สามารถปั้นเกมให้ให้คนตีได้นะครับก็ก็ฝากตามเชียร์นะครับตามเชียร์ทั้งสองทีมนะครับทั้งทั้งทั้งโคราชทั้งสุพรีมนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเข้าชิงแน่นอนแล้วหนึ่งหนึ่งทีมนะครับเพื่อไปชิงกับ ประเทศอื่นนะครับแล้วก็ ส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับทั้งสองทีมและก็ทีมต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าใกล้แล้วใกล้ใกล้จะ ไม่กี่วันแล้วนะครับก็ ฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วยนะครับก็เราก็จะเล่นให้เต็มที่นะครับฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทุกทีมด้วยครับขอบคุณครับ
สำหรับปูเองนะคะตั้งแต่วันวันแรกก็คือเหมือนยังไม่เข้าที่ยังไม่เข้าฟอร์มอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีว่าวันนั้นอะน้องมาน้องเล่นได้ก็คือน้องก็ให้น้องยาวเลยเพราะน้องอะสดกว่าเราแก่แล้วก็เก็บเก็บไว้บ้าง แล้วพอดีวันเนี้ย ได้ลงอีกครั้งหนึ่งก็เลยแบบ เล่นเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็ ดีใจค่ะที่ช่วยทีมได้
ค่ะ ในรอบรองชนะเลิศต้องเจอกับโคราชอะค่ะ มีความหนักใจอะไรไหม หรือเราจะลงมาช่วยทีมได้ยังไงบ้างอะไร
ก็ คือก็ถ้าได้ลงก็จะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะถามว่าหนักใจไหม ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะอยู่ที่ว่าเราเต็มที่แค่ไหนเราสู้แค่ไหน แต่รับรองสู้เต็มร้อยแน่นอนค่ะ
การเจอกับโคราชเนี่ยคิดว่าทีมเขาเราจะต้องเล่นยังไงถึงจะเล่นกับเขาได้
ก็
สไตล์เดียวกันไหม
สไตล์เดียวกันค่ะคือทีมไทยส่วนมากก็จะเล่นบอลมิกบอลดึงแบบว่ามิกฝั่งนึงดึงฝั่งนึงอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาดูกันว่าตอนณเวลานั้นต้องทำยังไงอะค่ะ
ค่ะ ยังไงก็สู้ตาย
ต้องดูสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วย ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ทีมสุพรีมด้วยนะคะ พวกเราก็จะสู้เต็มที่จะทำให้เต็มที่ค่ะ
พรุ่งนี้นะคะเราจะแข่งกับทีมโคราชนะคะไปดูกันว่าโคราชมีใครกันบ้างจ้า มาที่คนแรกกันก่อนเลยค่ะเจเจของเรานั่นเองนะคะ นุชนุสราต้อมคำค่ะ คนที่สองนะคะก็น้องบุ๋มปิ๋มค่ะชัชชุออนโมกศรีจ้า ส่วนคนที่สามนะคะก็น้องดาวกติกาแก้วพิน คนที่สี่คารีนาเคาเซอร์ค่ะ คนที่ห้านะคะน้องแอปนะคะ หทัยรัตน์จารัตน์จ้ะ และคนที่หกนะคะตัวเซตจากทีบอร์ดแบนค่ะน้องวุ้นนะคะทิชายาบุญเลิศ คนต่อไปนะคะน้องเล็กนะคะ กันนิกาทีประโชติ และตามมาด้วยน้องยุ้ยค่ะชิตพร กำลังมาก และลิเบโร่ค่ะน้องยูยุพาสนิทกลางตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว และคนนี้ค่ะน้องเควินฉัตรสุดานิรภาค่ะ ตามมาด้วยน้องแป้งนะคะวณิชยาหลวงทองหลาง และน้องนกยูงค่ะ คนนี้ตำแหน่งหัวเสานะคะนกยูงภาวนะ และน้องเอค่ะ ตัวเซตยิ้มหวานของเรานะคะศิริมามานกิจ และลิโพโลค่ะ คนนี้ศิริกรสิงห์สมค่ะ นี่ก็เป็นรายชื่อของทีมโคราชที่เราจะพบในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนตารางแข่งในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะแข่งกันเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.จ้า เป็นคู่ชนะคู่ที่ สิบเอ็ด กับคู่ชนะคู่ที่ สิบสาม เจอกันจ้า วันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ อย่าลืมมาร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทีมสุพรีมชลบุรี อีเทค ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บ๊ายบาย